สวัสดีครับทุกคน อ่ะ วิ่งดินแล้ว กี่โมงดี อันนี้ก็ตีห้าห้าสิบครับ โอ ห้าสิบก็เริ่มวิ่งแล้ว ช่วงหน้างาน ต้องกอบโกยครับพี่น้อง เอาแต่ เช้ามืดเลย ว่า เกะกะแล้ว เอาแต่เช้ามืดเลยครับ เปิดไฟวิ่งอ่ะ วิ่งได้เที่ยวนึงก็เช้าพอดี วันนี้เสียไม้แล้วก็เสียโต๊ดครับ มาจากประโคนชัยครับก็เลยจัดให้หน่อย เดี๋ยวไม่ได้เที่ยว มาไกลครับ ต้องจัดให้เขาหน่อยครับทุกคน เช็ครถไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ วันนี้ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันก็ <coughs> ใส่เลยดูเสียงมั้งวะ เสียงยังแตกๆอยู่เลยอ่ะ <laughs> เช้าจัดเช้าจัด ออกกำลังกายตอนเช้า ปกติป้าเหนียวมาก่อนค่อยตักอันนี้ป้าเหนียวยังไม่มาเลย รูปรังอยู่นี่เขาสวยจริงๆนะทุกคน ไปลูกเพ่ ไม่รู้ว่าหมดตรงนี้จะไปขุดตรงไหนต่อนะ เนี่ย หมดตรงนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปขุดไหนต่อ ไปวิ่งสองคันก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ